ครับก็ขอถวายความเคารพพระอาจารย์พระอาจารย์อาจารย์นักศึกษาทุกท่านทุกท่านครับ
จงแสดงกรณบท และอำนาจปัจจัยนี้คืออย่างเดียวกันนะไม่ไม่มีไม่ได้มีสองอย่างนะหินแร่เนี่ย
วันนี้ก็ ได้ตั้งอกตั้งใจนะครับสวดสาธยายไปตามปกติขอความสุขความเจริญ
หาอำนาจปัจจัยสงเคราะห์ ใช่ไหม กรณบท ในวิธีพระบาลีอันนี้ก็อย่างหน้าตานี้ก็เรียกวิธีพระบาลี
ในหลักธรรมคำสอนพระไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิดวันเปิดเดือนทุกท่านนะครับ
ประธานอยู่นี่นะสหชาตะ อารมณะ
ขอสวัสดีเจริญพ
วัตถุปุเรชาตะนิสย
ร
ปัจจัยเห็นไหมเยนะยันนี้ได้ประธานนะ นานะคณิกะกรรมปัจจัยใช่ไหมแล้วก็มาสแกนเลยอันเนี้ยกูอับช่วยอับ ลูกศรใส่นี่เวลาสอบแนะนำเอาลูกศรใส่ไปตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ป่ะ อันนี้กูอับ ตรงนี้ปัจจัยนะลูกลูกศรใส่นี่ใช่ไหมเวลาสอบเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
เราสอบโยมเขียนตัวย่อออกมาเลย
ถูก
กูอับใช่ไหม
อ่า
อันนี้ปัจจัยข้างหน้านี่สองตัวนะ กูอับช่วยลูกศรอยู่นี่นะเห็นไหมมีจ่าจ่าเห็นไหม
อับ ช่วยอับ
อันนี้อับกู ลูกศรใส่นี่
อับ
โยมคงดูออกกันนะ โยมใส่ได้ไหม
ได้ค่ะ
เราเขียนตัวย่อไปเลยอันนี้วัตถุปุเรชาตะนิสยปัจจัยอันนี้อะไรบอกหน่อยเร็ว
กูกูช่วย
อะไรช่วยอะไร
กูช่วยอัพ
กูอับ ลูกศรใส่นี่ นะ อ้าวของเราก็แล้วกัน กูอับอารมณปัจจัยยังไม่ได้ประทานอยู่นี่อย่างนี้ได้กี่ปัจจัยเนี่ย ต้องตอบได้นะเมื่อกี้พูดตั้งนาน
ได้สาม
อ่า
ได้สามค่ะที่นู
อ่ะ
อ่าได้สาม
ไปไปนั่งโต๊ะริมนะโต๊ะริมนะ
ใช่ได้สาม
สามปัจจัย มันตรงที่นูไง
อ่าอ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
อรหัตมรรคช่วยหมอกี่สามสี่อ่ะ
อืม
อาที่นูได้สามปัจจัยเอออันนี้เขาบอกว่าการนบทอำนาจปัจจัยเดี๋ยวก็มาต่อก็เฉลยน่าจะเป็นน่าจะเป็นอย่างนี้นะอารมณปัจจัยเยนะ แสดงให้รู้ว่าได้อำนาจปัจจัยอะไรเงี้ยนะเออก็มีสร้อยต่อไปดูเฉลยแล้วกัน
มันไม่มีเฉลย
ปีห้าสองนะ
อันนี้เริ่มปีห้าสาม
เออ เอา หมิ่นเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำมาส่งห้าสาม
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคนะ อันนี้กูอาบช่วยอาบเนี่ยสหชาตปัจจัยอันนี้ได้แค่สี่ปัจจัยนะใหญ่สี่เท่านั้น เอาเก้าวันล่างไงอารมณะ ถ้าไอ้เบิ้ลเบิ้ลอย่างเงี้ยมันกลางไม่มีหรอกใช่ไหม กูอาบช่วยอาบได้สี่ปัจจัยถูกไหมใหญ่สี่อย่างเดียวอ่ะลองสแกนเฉยๆนะ ลองฟื้นความจำนิดนึงวัตถุปุเรชาตะนิสยปัจจัยอันนี้อาบกูได้กี่ปัจจัยเนี่ย ชาตินี้มีสี่นะขอโทษมันหกปัจจัยนะเต็มๆอ่ะ หาทยวัตถุช่วยกุศลไง
คิดไม่เป็น
ถ้า ถ้าถ้ายกยกหัวใจไม่มีปุเรชาตินทรีย์
อ๋อ
ได้ห้าปัจจัย
แปด
เวปุเรชาตินทรีย์ ชาตินี้มีหกนะ วัตถุปุเรชาตชาติ
ได้ห้า
ได้ห้าปัจจัย
ได้ห้าปัจจัย
ไม่ไม่ได้หาทยวัตถุช่วยกุศลนี่เป็นมโนวิญญาณธาตุไง ถ้ายกหาทยวัตถุเป็นปัจจัยเนี่ยไม่มีปุเรชาตินทรีย์
ใช่ใช่
โอเค
อ๋อห้าได้หกหกได้ห้า
ต้องอับอับจะได้หก ปัจจัยเนี้ยมีอับอับอับกูอับกูหกห้าห้า ไปไม่เอาละไหวละ <laughs> กูอับนานักได้กี่ปัจจัยเร็ว
คิดไม่เป็น
ได้ได้หกได้หก
ได้หก
มีมรรคเจตนากับผลอยู่ด้วยนะ
ใช่ได้หกนำห้า
อ๋อ
เจ็ดเลยตัวนี้มันสองกับเจ็ดนะ
บวก บวกกูด้วยเหรอพระอาจารย์นำห้าบวก
เดี๋ยวนานักเนี่ยมีสองบทสองวาระ
บวก บวกนานะ
กูอับอากูอับ
ค่ะ
เจ็ดสอง
อืม
เอาใหม่ค่ะ
บวกปกตูด้วยเหรอพระอาจารย์
เออได้ด้วย
อันนี้รวมปก
ได้ด้วย
รวมไม่ไม่ครบด้วยปกตู
มานะไม่ได้สอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนานักมีสองบทสองวาระไง
สองบทใช่ค่ะ
กูอับอากูอับ
ค่ะ
ยกใหม่กูอับเนี่ยมีมรรคเจตนากับผลมรรคานันตรผลอยู่ด้วย
ใช่ก็
อืม
ติดต่อกันมีมีระหว่างกันคู่นี้จะได้เจ็ด
อ่ะ
เจ็ดสอง
นำห้าบวกนานะ
โอเคไปก่อนนะ ไม่ไหวละ
อ๋อติด
เจ็ดสองไง
ติดกันได้เจ็ด
อากูอับได้สองถูกไหมฮะ
แยกได้หกได้เอ้ยติดติดได้เจ็ดแยกได้สอง
ค่ะ
เอาเอาเดี๋ยวค่อยว่า ไม่เป็นไรนะเรายังไม่ได้ทวนรอบต่อไปไม่เป็นไรอ่ะ
คิดไม่เป็น คิดไม่เป็นท่านไม่เป็นไม่เป็นเลยฮะ
คิดคิดคิดเป็นไหม เอา
ไม่เป็นเลยนะอาจารย์
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราก็ทวนเราก็ทวนถึงกันไม่เป็นไร
คือเราต้องเริ่มที่บาลีก่อนใช่ไหมคะต้องเริ่มที่บาลี
ไป คือต้องดูว่าตัวเขาว่าได้กี่บทกี่วาระ เห็นนะนะต้องรู้ได้สองบทสองวาระใช่ไหมอ่ะ กูอับอ่ะกูอับ ตัวเขาอ่ะ
เรารู้ได้ไงอะคะ
ดูที่ดูที่องค์ธรรม
เจเจตนา
องค์ธรรมต้องรู้เราต้องรู้บาลีก่อนถูกไหม
องค์ธรรมของพระบาลีนิเทศ
เอาเอาเอางี้เอางี้นิดเดียวนิดเดียว
องค์ธรรมพระบาลีนิเทศ
เห็นไหมต้องรู้บาลีนิเทศแล้วก็รู้องค์ธรรม
อ่าโยมใหม่
ไม่ใช่ให้มาพูดเอง
เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วก็เลิกนะ เลิกกันใช่ไหม <laughs> ดูนี่ดูนี่โยมใหม่ดูนี่อันนี้พออันอื่นหนึ่งให้ว่ากันแล้วกันเวลาไม่เวลาไม่เหลือละ
อ่ะอ่ะอ่ะนะคะนะ
โอเคหมดนี่หมดแม็กแล้วเนี่ย หมดแม็กไปแล้วนะ
เวลาไม่เหลือแล้ว
โอเคโอเคโอเค
สามนาทีแล้วค่ะอาจารย์
เกินแล้วเนี่ย เกินแล้วเกินแล้ว
ไม่เป็น
เออโยมใหม่ดูนี่
ที่เป็นแบบแบบ
นี่เลยนี่เลยนี่เลยจบเลย
เมื่อที่อาจารย์
องค์ธรรมอันนี้ดูง่ายแล้วที่คุยกันตั้งแต่ต้นชั่วโมงหรือว่า
ค่ะต้องดูต้องดูองค์ธรรม
ปกติดูองค์ธรรมใช่ไหม อันนี้คิดคิดนี่เข้าหลักเดิมมานะ
องค์ธรรมปัจจัยปัจจยุบัน
เอาองค์ธรรมมาแยกโดยฟ้าเป็นกุศลติกะสามบทถูกไหมฮะเออนี่จบแล้วดูง่ายเลย
อ่า โอเค
เห็นกุอกุไหมอะ
เห็นค่ะเห็นค่ะ
กุศลเจตนา อกุศลเจตนาใส่เลยนี่ไง
ก็เป็นกูกู
นี่ไง
โอเค
มีสองบทนี่ไงฮะ
ค่ะ
นี่ปัจจัยใช่ไหมอะใส่เลย กุศลเจตนาอกุศลเจตนาเออข้างหลังก็ต้องแยกนะ
อืม
วิบากสามหกเนี่ย เขียวๆเนี่ยแยกเอาเจ็ดดวงออกมาก่อนดวงดูนี่แต่มันไม่ขึ้นกระดานอื่นแล้วนะ
ห้า
เจ็ดดวงบนเป็นอกุศลวิบากเจ็ดใช่ไหม
โอเคฮะ
มาอยู่ข้างล่างนี่ไง
ค่ะ
ไหมเป็นผลของอกุศลกรรม
โอเค อืมค่ะ
ที่เหลือเนี่ยสามหกตั้งลบลบเจ็ดเหลือยี่สิบเก้าถูกไหมฮะ
หมายเข้าใจแล้วค่ะคือ
เออ
เราต้องเอาองค์ธรรมองค์ธรรมของปัจจัยมาแยกเป็นบท
องค์ธรรมมาตั้งไว้ กุอกุอับ
องค์ธรรมของปัจจยุบันมาแยกเป็นบท
เออไม่ใช่แยกบทนะเอามาแยกในความเป็นกุศลติกะ
นะ ก็ใช่ไงฮะติกาบท
ติกะติกะที่หนึ่งถูกไหมฮะ
อ่ะ อ่ะ
กุศลอกุศลอภยกตะ
อืม
เออ
อ่ะกุกุศลติกะใช่ฮะ
ก็นี่ไงกุศลเป็นเป็นกุใช่ไหมอกุศลก็เป็นอกุศลถูกไหมฮะ
อ่าเสร็จปุ๊บก็ถึงจะรู้ว่าเป็นกุอับอกุอับ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวก่อนวิบากกับรูปนี่เป็นอับใช่ไหมอะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
แยกตามติกะไง
ก็นั้นก็เลยได้เป็นกุอับ
มันอับหมดเลยไปข้างหลังเห็นไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะโอเค
เออแล้วก็วิบากสามหกก็ต้องแยกนิดนึงถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่าเจ็ดดวงมาอยู่ตรงนี้ที่เหลือยี่สิบเก้าเอาสามหกตั้งลบเจ็ดเหลือยี่สิบเก้าถูกไหมฮะ
ต้องแยกเป็น ค่ะ ค่ะเป็นกุศลวิบากอืม
ก็มาตกคู่กันนี่ไง นี่ไง แล้วคู่นี้ใช้ได้เจ็ดเพราะอะไรอ่ามาดูเจ็ดเพราะมันมีมรรคานันตรผลอยู่
ใช่
ค่ะ
แต่แต่ถ้าไม่มีมัคคานันตรผลเขาก็จะได้เหมือนกับตรง
ได้นามห้า
ฮะ
ได้นามห้านามห้า
ตรงตรงอกุศลใช่ไหมคะ
นี่ดูนี่ดูนี่จบเลย
เพราะมันต้องเป็นต้องเป็น
อ้าวโยมใหม่ดูนี่
อ๋อตูมาอีกอันหนึ่งโอเค
นี่ กุศลใช่ไหมเนี่ยเจ็ดคู่นี้ใช่ไหมฮะนี่ไง
พูดตรงนี้ชัดเจนมาก
มรรค มรรคเจตนาสี่เห็นไหม
ค่ะ
เมื่อกี้กุศลเรามีเจตนาอยู่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมนี่ไงใช่ป่ะฮะแต่นี่มีมรรคสี่อยู่ในนี้
อืม
อ่าแล้วช่วยผลมีสองแบบนะถ้าติดต่อกันอย่างนี้เนี่ยไม่มีระหว่างขั้นนะ
ค่ะ
ใช่ป่ะฮะมรรคานันตรผลเนี่ยผลที่เกิดขึ้นในลำดับแห่งมรรคโดยไม่มีระหว่างขั้นใช่ไหมดูวิถีนี่นี่คู่นี้ใช่ไหม
ค่ะนานา
ติดต่อกันใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
นานักเป็นประธานแล้วอย่างเงี้ยปกตูมาได้ยังไงมันกำลังมากไงช่วยนาม แล้วติดต่อกันไม่มีระหว่างขั้นนางห้าเข้ามาเจ็ดแบบนี้ จบจบแล้วกูอับได้เจ็ดอกูอับได้สอง อยู่ข้างบนนี่
โอเคค่ะ
แต่นี้ได้สองถูกไหมฮะ
อืมเข้าใจละ
เออ เดี๋ยวต้องคิดอย่างนี้แหละ เราจะแม่นเลยเรามันลักษณะเราไม่ได้ไปท่องเอาอะนะหน่อยนะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ได้ไหมอ่ะ เนี่ยเจ็ดสองใช่ไหม
อืม
เจ็ดสองนะ เวลาไปแล้วนะโอ้โหยกเลิกแล้ว นี่แหละ อกุศลเป็นปัจจัยนี่มันจะมันไม่มีมรรคานันตรผลไง
อืม
ใช่ไหมเลยได้แค่สองนั้นแหละ
เข้าใจค่ะวิธีวิธีหาปัจจัยนี่งงแต่ว่าอยู่ดีๆพัวมาเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ อืม อ๋อ
อาจารย์ตรงอกุศลนี่เราสามารถได้เป็นนาตูหรือตูนาก็ได้ใช่ไหม
รู้ละ
ถูกแล้วแต่ยกเลยเป็นประธาน
แต่ประธานเราเป็นนานัคณิกะ
ตอนนี้นานาเป็นประธานอยู่
ก็ต้องเป็นนา
โยมใหม่พูดถูกแล้วต้องเกาะองค์ธรรมได้ก่อน
ใช่ค่ะต้อง
ถูกไหม เราเราเอามาแยกโดยไฟเป็นกุศลติกะ
ใช่ค่ะ กุศลติกะ
เออเราจะเห็นทันทีเลยเห็นไหมเราแม่นเป๊ะเลยเห็นไหมฮะ กุอกุเป็นปัจจัยแล้วก็ห้าหลังนี่เป็นวิบากการรูปเลยเป็นอับใช่ป่ะ
ก็เป็นอับ
แล้วมันจะไม่พลาดเลยอ่ะเห็นไหมเนี่ย
จะได้เฉพาะ
อับใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กูอับอกูอับ
ค่ะ
เจ็ดสอง
อืม
เลิกแบบเดี๋ยวเลิก
อ่ะ เลิก <laughs> โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์
เลิกไม่เลิกคนนี้ แบบลุกขึ้นไปได้ไหม
เลิกกัน